ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับลุงในช่อง Rainbowww Diary ค่ะ วันนี้นะคะลุงก็จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ ที่ลุงนะคะได้ไปซื้อมาในวันนี้นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ น่ากินน่ะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นปอนด์เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 3.25 ปอนด์ ที่เราออกมาจากเทสโก้ใช่ไหมคะ แฟนลุงก็เลยพาเดินเข้ามาห้างลุงชื่อห้างอะไรคะ
ฮาร์เบอร์เซ็นเตอร์
ก็จะมีร้านขายของเอเชียอยู่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราตามหาคือจะมีเฉพาะที่นี่เท่านั้น นั่นก็คือ ซอสน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ น้ำปลาตราปลาหมึก จริงๆถ้ามันมีหลายยี่ห้อก็จะ แต่เขามียี่ห้อเดียวไง ถ้ามีหลายยี่ห้อก็จะดีกว่านี้ อย่างแรกนะคะก็คือทิชชู่เปียกนี่ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาไม่มีไอ้ ที่ฉีดก้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทิชชู่เปียกเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้ามีโอกาสครั้งหน้ากลับไทยเนี่ย ก็อยากจะได้ไอ้ที่ฉีดก้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีนะคะ ชีวิตก็ดูแบบยังไม่ชินทุกคนก็เลยซื้อทิชชู่เปียกมาค่ะ นี่ค่ะเป็น Cheese and Bacon Chicken นะคะ นี่ เลือกอาหารแบบกึ่งสำเร็จรูปมานะคะ น่ากินมากทุกคนพอจะเห็นไหม ดูดิ น่ากินเนาะ ไส้กรอกหมูค่ะทุกคน นี่ ยังไม่หมดนะคะ ของกินเยอะมาก ต่อไปก็คือเป็น garlic and herb pork ก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบอารมณ์แบบหมู คล้ายๆกับไอ้ตัวเมื่อกี้แหละแบบเราไว้อบไว้ทอดกินได้ ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นเบคอนค่ะทุกคนเอาไว้กินกับไข่ดาวตอนเช้าหรือว่าไปใส่ในไข่เจียวก็ได้ นี่ ส่วนอันนี้นะคะลุงมาทานกับขนมปังค่ะ ก็จะเป็น tuna sweet corn นะคะ แล้วก็ cheese and onion นี่ อันนี้แค่อันละ1ปอนด์ค่ะ ถัดมานะคะก็คือเนื้อไก่ค่ะ ประมาณ3ปอนด์ แล้วก็ สเต็กในวันนี้ค่ะที่ลุงนะคะจะทำการกินมันค่ะ นี่มื้อเย็นของลุงนะคะ ก็คือพร้อมอบได้เลย ข้างบนนี้เขาก็จะเป็นแบบชีสค่ะทุกคนขอโทษค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบเนยกระเทียมนะคะ แล้วก็หมูบดค่ะ อันนี้เอาไว้มาใส่ในพวกก๋วยจั๊บยวนนะคะ ที่ลุงซื้อมา อุ้ยอันนี้โดนพับแบนเลยอ่ะ อันนี้4ปอนด์เป็น New York Style Barbecue Pork Rib นี่ น่ากินเนาะ อบ 20 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะตัวนี้ หมดแล้วนะคะถุงนี้ อันนี้ราคา 1 ปอนด์เป็นขนมค่ะ Lemon Cheesecake ค่ะ นี่ น่ากินมากเลย อันนี้ลุงเลือกเอง ส่วนอันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลตมูส นี่ ขนมที่นี่น่ะน่ากินแล้วก็อลังการมากเลยค่ะ ขนมปัง คือลุงอ่ะจริงๆอยากชอบกินแบบโฮลวีตเพราะว่ามันจะได้มีแบบคุณค่าทางอาหารมากขึ้น แต่แฟนอ่ะชอบขนมปังขาวทุกคนลุงก็เลยตามใจนะคะ ก็เลยได้เป็นขนมปังขาวมา นมค่ะทุกคน อันนี้เอาไว้มากินกับคอนเฟกตอนเช้านะคะ ถัดมาเป็นน้ำมันค่ะ ก็น้ำมันดอกทานตะวัน ก็คือเอาที่ถูกที่สุด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวหาว่าไม่มีผักเลยเนาะทำอาหาร ลุงนะคะก็เอาผักรวมมาค่ะ 2 ถุง นี่ ในนี้ก็จะมี ข้าวโพดอ่อนแครอทนะคะ แล้วก็บรอกโคลีค่ะ อันนี้เป็นเส้นมักกะโรนีค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ คือที่เนี่ยเส้นมักกะโรนีถูกมาก ถูกกว่าไทยเยอะเลยค่ะ รู้ว่าหลักๆเราก็คงแบบกินพวกเส้นอะไรเงี้ยเยอะกว่าทานข้าว เพราะว่าข้าวอ่ะมันแพง แล้วก็หาซื้อยากกว่า ถัดมานะคะสำหรับคนผิวแห้งแบบลุงนะคะ คือเราอะตามหาอะไรที่เป็น oil Vaseline Intensive Care Cocoa Radiance Oil อันนี้ก็เห็นว่าที่ไทยคนก็รีวิวเยอะแล้วกลิ่นมันหอมมาก ถัดมานะคะเป็นสินค้าจากเอเชียบ้านเรานะคะ ที่ลุงได้ทำการซื้อมันมาค่ะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อที่ เทสโก้นะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับเทสโก้นั่นแหละเป็นร้านค้าแบบเอเชียนะคะ ก็ซื้อซอสน้ำมันหอยตราแม่ครัวค่ะ แล้วก็น้ำปลาตาปลาหมึก กะทิชาวเกาะแล้วก็ ข้าวค่ะทุกคนถุงนี้ประมาณ160 บาทเนี่ย เล็กๆเนี่ย160 บาท นี่อันนี้เป็นแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาประมาณ1ปอนด์ก็40 บาทได้6ชิ้น ส่วนอันนี้คือสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน 1.78 ปอนด์ก็ถัดมาที่ลุงซื้อก็คือตับหมูค่ะแล้วก็หาซื้อนมเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าเราได้นี่มา เป็นคล้ายๆโยเกิร์ตแบบเหลวๆนะคะอันนี้ นมข้นหวานค่ะ เอาไว้มาทานกับขนมปังและอันนี้นะคะก็คืออันที่ลุงติดใจค่ะนั่นก็คือ กระดูกหมูอบบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้นะคะ ซื้อมา2อันเลยทุกคน แล้วก็ที่เนี่ยนมเปรี้ยวหายากมากนะคะแต่ว่าสุดท้ายลุงก็หาเจอ ยาคูค่ะขาดไม่ได้ ดีต่อสุขภาพด้วยน่องไก่ค่ะเอาไว้มาทำซุปได้แล้วก็ทอดหรือว่าจะมาต้มแล้วเราก็ฉีกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดห่อเป็นคำๆกับขนมจีนอะไรอย่างนี้ก็ได้พูดแล้วก็หิวค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลค่ะที่ลุงซื้อมาเพิ่มนี่ <laughs> ก็หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ของที่ลุงซื้อมานะคะแต่ว่าวันนี้เราจะทำกับข้าวกินดูนะคะไม่รู้ว่าเดี๋ยวลุงจะไปทำกับข้าวดูก่อนเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็เที่ยงแล้วก็เลยว่าจะทำอาหารกินกันนะคะซึ่งลุงนะคะจะลองทำอันนี้ว่าหมูชุบเครื่อง ชุบแป้งอะ แต่แป้งเขาเป็นแบบ เหมือนเกล็ดขนมปังแบบละเอียดนะคะทุกคนอันนี้เอาไปอบ โดยที่ เราใส่น้ำมันก่อนใช่หรือเปล่าที่ต้องใส่น้ำมันก่อนนะ
ใช่
ใช่นะเฮ้ยชัวร์นะคือจะบอกเลยนะคะว่าลุง กับแฟนก็ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกันช้อนเดียวพอนะเด้อพอเอาทิชชู่ก่อน เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ของลุงหน้าตาถือว่าโอเคนะอร่อยไหมเธอ
อร่อย
เพราะว่าเขาทำไง
สำเร็จรูปอะนะ
<laughs> กินขนมกันไหม
กิน
เดี๋ยวลุงแกะขนมที่ซื้อมาลองกินดูค่ะ
เออลองแกะดูดิอร่อยไหม
นี่ค่ะขนมที่ลุงซื้อมาจากเทสโก้นะคะ ซื้อมา2อย่างคือมีช็อกโกแลตมูสกับเลมอนชีสเค้กค่ะเลมอนชีสเค้กไม่รู้ถูกหรือเปล่ามั่ว อุ้ยหอมน่ากินมากเรามาลองกินกันเลยดีกว่าค่ะนี่ ราคา1 ปอนด์ 40 บาทแต่ว่าได้ตั้ง3ถ้วยก็ถือว่าถูกนะ
นี่ไง
ดีอร่อย แต่ว่าเปรี้ยวหน่อยนะเดี๋ยว
พอครับเนี่ย โห
อี
เยอะมาก
ก็ตักไปแต่น้ำเนื้อข้างหน้า เปรี้ยวจริง แต่อร่อยเต็ม10ให้7.5
5แบบ5 เต็ม 10
จะประมาณนี้นะคะสำหรับ1วันที่ อยู่ที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลุงต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกินสุดท้ายก็ต้องล้างจานดิ
ล้างจานเลย
เราล้างหลาย2รอบแล้ว
ฮะ
เราล้าง2รอบแล้ว
เราอยู่นี่มานะ เราล้างไปกี่รอบแล้วนับดูดิ
ไม่ไงนับตอนที่อยู่กับเราไง
เรามาอยู่นี่ก่อนเธออะ เธอนับไปดิตั้งแต่วันแรกเรามาเนี่ย เราล้างไปกี่รอบแล้ว